เหมือนรถโกคาร์ทเลยใช่ไหม น่าจะเป็นรถโกคาร์ทหรือเปล่า คันไหนสวย โอ้อันนี้ KTM ไปวนแล้วไปดูฝั่งนู้น ไหนเหมือนแมคโคร เดี๋ยวเขาไปถ่ายกับพี่เขาได้เลย
ถอยหลังมาว่าถอยหลังพี่ถอยหลังมา ไม่เป็นไรหรอก เข้าเขาวงกตกันไหม
หืม
เข้าเขาวงกต
เขาวงกตที่ไหน
นี่ไง
เนี่ยเหรอเขาวงกต อะไรนะ ตรงไหนมันคืออะไรนะ
รถเยอะกว่าเดิมอีก
ตรงไหนรถเยอะกว่าเดิมลองดูสิ ถอยหลังออกมานิดนึง เลนดูดิเหมือนข้ามน้ำตกเลยอ่ะมองดูด้านขวาดิ
อันนี้ชื่ออะไร
เฮ้ยไดโนเสาร์ตัวจริงปะเนี่ยเบล เซโคคอนโทซอรัส ตัวนี้ชื่ออะไร อาโดอะไร เวเนเตอร์ ตัวนี้ชื่อไทรเซราทอปหรือเปล่า
เฮ้ย พ่อขอขี่ตัวนี้
ขี่เหรออ่ะลองดูสิ เลนมันจะหักหรือเปล่า อ่ะพอออกมา เสร็จแล้ว โอเค รอแป๊บ รอแป๊บหนึ่ง รอน้องก่อน
ไปดึงแขนน้องขึ้นภูเขา
มันมีภูเขาบนภูเขามีอะไร ไดโนเสาร์ แม่กับน้องเบลเป็นไงสนุกไหมครับ หมดแรง แม่ดูท่าทางเหนื่อยนะเนี่ย อ่ะไปเดี๋ยวเราขึ้นไปบนภูบันได แห่งสวรรค์ ขึ้นไปบนภูเขาไดโนเสาร์นะครับ ฉลามบลันโนซิทิว นี่เบนเห็นหน้าไดโนเสาร์เต็มเลยข้างหน้า ฉลามโรงเรียนเฮ้ยมีฉลามโรงเรียนด้วย แม่มาเดี๋ยวพ่อตั้งกล้อง ทำไมอ่ะ
กางเกงมันตึง
ขาดไปแล้ว